Train hopping เป็นการแอบขึ้นรถไฟบรรทุกสินค้า เพื่อข้ามเมืองหรือข้ามประเทศ แบบไม่มีค่าใช้จ่าย และนั่นหมายถึงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายด้วย ต้องย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกามีการขยายตัวของระบบรถไฟอย่างรวดเร็ว เชื่อมต่อเมือง อุตสาหกรรม และชนบท นี่คือจุดเริ่มต้นของการ train hopping เริ่มขึ้นแรก ๆ จากกลุ่มแรงงานเร่ร่อน และคนไร้บ้านจำนวนหนึ่ง แอบขึ้นรถไฟบรรทุกสินค้าเป็นวิธีการเดินทาง เพราะมันไม่เสียค่าใช้จ่าย และมันไปได้ไกลด้วย พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำเรื่องอันตรายแบบนี้ แต่มันจำเป็น มันจำเป็นมากๆ เพราะพวกเขาต้องเผชิญกับความยากจน และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในยุคนั้น ที่เป็นที่รู้จักกันดีในยุคของ The Great Depression วิกฤตเศรษฐกิจที่รุนแรงและยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกของอุตสาหกรรม เริ่มต้นในอเมริกาปี 1929 จากการล่มสลายของตลาดหุ้น Black Tuesday และลุกลามไปทั่วโลก ส่งผลให้เกิดการว่างงานสูง เงินฝืด การล่มสลายของธนาคาร และความยากจนข้นแค้น กินเวลาไปเกือบตลอดทศวรรษ และจบลงอย่างแท้จริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ปี 1939 ถึง 1941 แต่ในปี 1930 เนี่ยแหละ ที่การ train hopping เริ่มเป็นที่แพร่หลาย ส่วนใหญ่จะเป็นคนตกงาน คนที่ต้องเดินทางข้ามรัฐเพื่อหางานทำ จนเกิดคำเรียกคนเหล่านี้ว่า hobo หรือแรงงานเร่ร่อน จนการ train hopping เดินทางมาถึงปลายศตวรรษที่ 20 เป็นยุคที่มีการปรากฏขึ้นของอินเทอร์เน็ต ความหมายของการ train hopping ก็เริ่มเปลี่ยนไปในช่วงยุคนี้นี่แหละ จากความหมายเดิมคือ เป็นการเอาตัวรอดจากความยากจน เป็นการดิ้นรนเพื่อมีชีวิตรอด แต่ในปัจจุบันถูกตีความไปในหลากหลายรูปแบบ เป็นการผจญภัย คนบางกลุ่มมองว่าเป็นการต่อต้านระบบ หรือการใช้ชีวิตนอกกรอบ แต่ในความเป็นจริงมันก็ยังเป็นเรื่องที่อันตรายและผิดกฎหมายอยู่ดี การ train hopping มีความเสี่ยงหลากหลายปัจจัย เช่น ความอันตรายจากอุบัติเหตุ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งของนัก train hopping ชื่อดัง ที่เสียชีวิตจากการเดินทางด้วยการแอบขึ้นรถไฟแบบนี้นี่แหละ เป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งว่า Stobbe the Hobo แต่ชื่อจริงๆ ของเขาก็คือเจมส์ วิลเลียม สโตบี้ เขาเป็นชายวัยกลางคนจากประเทศสหรัฐอเมริกา เขารักการเดินทางแบบ train hopping สไตล์คลิปของเขามีจุดเด่นที่มีการใช้ดนตรีโดยเฉพาะเปียโนอันเป็นเอกลักษณ์ไพเราะและสร้างสรรค์ หรือบางทีเขาก็จะใช้เพลงที่ตัวเองแต่งเป็นซาวด์แทร็กที่ไม่เหมือนใคร และกินใจสำหรับการเดินทางแบบ train hopping ของเขา เขาได้รับความนิยมอย่างมากจากผู้ชมกลุ่มหนึ่ง จากการถ่ายทอดชีวิตการเดินทางของเขา แต่โชคร้ายที่เขาต้องมาเสียชีวิตในเดือนพฤศจิกายน ปี 2017 ด้วยวัยเพียงแค่ 33 ปี จากอุบัติเหตุทางรถไฟในระหว่างการเดินทาง ทิ้งไว้ซึ่งมรดกทางคอนเทนต์ที่สำคัญมากมายจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันถึงเขาจะจากไปนานแล้วก็ตาม แต่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ยังรำลึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา จากเพจ Facebook Remembering Stop the Hobo เป็นเพจที่ผู้คนจะรำลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆของเขาเมื่อยังมีชีวิต อย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันคริสต์มาสก็คือปีที่แล้ว ก็มีคนมาแปะคลิปของเจมส์เป็นคลิปที่เขาลงไว้ในวันคริสต์มาส แม้เรื่องราวมันจะสวยงามแค่ไหน แต่ในความเป็นจริงก็ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำ train hopping ยังเป็นปัญหาทางกฎหมายได้ด้วย อย่างที่บอกไปการ train hopping เป็นการแอบขึ้นรถไฟที่ไม่ได้รับอนุญาต เพราะงั้นถ้าถูกจับได้ก็อาจจะโดนดำเนินคดี หรือถูกจับกุมได้เลย แต่ถึงจะมีความเสี่ยงมากมายขนาดนี้ แต่ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลย ที่ยังคงทำการกระทำเช่นนี้อยู่ ทั้งที่รู้ว่ามีความอันตราย แต่พวกเขาเหล่านั้นก็มีเหตุผลบางอย่าง เพื่อความบันเทิง ที่เห็นส่วนใหญ่คนที่ทำ train hopping จะเป็นวัยรุ่นหรือไม่ก็วัยทำงานสำหรับเหตุผลของพวกเขาก็คงต่างกันตรงที่ วัยรุ่นออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองสำรวจโลก ส่วนวัยทำงานก็ออกเดินทางเพื่ออิสรภาพออกจากสังคมกลับสู่ธรรมชาติเพื่อเยียวยาจิตใจ แต่ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอันไหนก็ตาม สุดท้ายความหมายที่แท้จริงของการ train hopping คือการเป็นอิสระจากกฎเกณฑ์ เหมือนนกที่อยู่ในกรงได้หลุดพ้นออกจากกรงที่ครอบมันไว้ สู่ท้องฟ้าที่สวยงาม ผมรู้จักกับการ train hopping ครั้งแรกจากคลิปที่เด้งขึ้นใน YouTube หน้าหลัก จากปกคลิปเป็นภาพวิวทิวทัศน์จากสถานที่แห่งหนึ่ง ช่วงเวลายามค่ำที่แสงค่อยๆจางหายไปจากท้องฟ้า ชื่อคลิปประมาณว่า Mission to the Arctic Circle Part 1 นามของช่องนั้นคือ Gip Glass เขาคือคนแรกที่ทำให้ผมรู้จักกับการเดินทางสู่อิสรภาพที่ผมตามหา ตามข้อมูลในกิฟกาสวิกิ เขาเป็นชายที่ไม่เปิดเผยใบหน้า เป็นช่างภาพชาวเบลเยียมวัย 20 ต้นๆ เป็นที่รู้จักจากการผจญภัยสุดบ้าระห่ำด้วยการ train hopping โดยเขาได้บันทึกการเดินทางไปทั่วยุโรป และนำมาเผยแพร่ลงใน YouTube ตั้งแต่เด็กกิฟกาสเป็นคนที่หลงใหลในรถไฟ ซึ่งต่อมาก็ได้พัฒนาเป็นความปรารถนาที่อยากจะสำรวจโลกในแบบของตัวเอง การเดินทางของเขามักเป็นการโบกรถบ้าง train hopping บ่อย และนั่งรถไฟโดยสารทั่วไป แม้จะมีความเสี่ยงทางกฎหมายและความปลอดภัย แต่ความมุ่งมั่นของกิฟกาสที่อยากจะสัมผัสโลกในแบบของตัวเอง ก็ผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้า การเดินทางของเขาไม่ได้เป็นเพียงแค่การผจญภัยที่ทำเพราะความตื่นเต้นเร้าใจเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความปรารถนาที่จะหลีกหนีความจำเจของวิถีชีวิตแบบเดิมๆ การทำงานแบบเข้างาน 9 โมง เลิกงาน 5 โมงเย็น ความคาดหวังของสังคมที่ไม่ตรงกับความต้องการของเขา เขาแสวงหาวิธีการสัมผัสโลกที่แท้จริงและเป็นธรรมชาติ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยวิถีชีวิตประจำวันทั่วไป การสำรวจของกิฟกาสไม่ได้จำกัดอยู่แค่การนั่งรถไฟไปเท่านั้น เขายังเสาะหาอัญมณีที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมท้องถิ่น และสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก เป็นบ้านที่ถูกทิ้งร้าง เป็นพื้นที่เก่าห้ามเข้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความอยากรู้อยากเห็นที่แท้จริงเกี่ยวกับโลก และความปรารถนาที่อยากจะเชื่อมต่อกับวัฒนธรรม และประสบการณ์ที่แตกต่างกัน เพื่อสำรวจภูมิประเทศและผู้คนที่หลากหลายกลุ่ม ตลอดการเดินทางของกิฟกาสตระหนักดีถึงผลที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเสมอ แม้เขาเข้าใจถึงความเสี่ยงที่ต้องเผชิญจากการทำ train hopping ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงทำตามความฝันของเขาต่อไป โดยบันทึกการเดินทางของเขาผ่านการถ่ายภาพและวิดีโอเพื่อแบ่งปันผู้ชม หนึ่งในเอกลักษณ์เด่นของกิฟกาสคือความเข้าใจในเรื่องความปลอดภัย เขาใช้ความระมัดระวังและคำนวณความเสี่ยงก่อนเริ่มออกเดินทางเสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อตัวเขาและต่อสิ่งที่ทำ นอกจากนี้เขายังห้ามปรามผู้อื่นไม่ให้ลอกเลียนแบบการกระทำของเขาโดยปราศจากความรู้และการเตรียมตัวที่เหมาะสม กิฟกาสคือเรื่องราวของการเสาะแสวงหาอิสรภาพส่วนบุคคล การก้าวข้ามขีดจำกัด และการนิยามใหม่ของแนวคิดเรื่องการเดินทางและการสำรวจโลก เคยมีครั้งหนึ่งที่ YouTube ได้ลบวิดีโอของกิฟต์การ์ดไปถึง 7 คลิป มันเป็นครึ่งหนึ่งของคลิปที่เขาลงณตอนนั้น แต่ในภายหลังเขาก็ออกมาเปิดเผยว่าคลิปที่เขาโดนลบจริงๆ มีประมาณ 20 กว่าคลิป ซึ่ง YouTube ได้ให้เหตุผลในการลบว่าเนื้อหาของเขาเป็นอันตราย เราแค่กำลังทำให้แพลตฟอร์มปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ซึ่งเขาก็ยอมรับในส่วนที่ว่ามันอันตรายจริงๆ และอาจมีคนทำตามและได้รับบาดเจ็บหรืออาจจะแย่กว่านั้น แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงที่ YouTube ได้ลบวิดีโอของเขา แต่เหตุผลจริงๆก็คือ เขาก็ไม่รู้ชัดเจนเหมือนกัน ว่าทำไมคลิปถึงโดนลบ เขาเดาว่าอาจเกิดปัญหาบางอย่าง เพราะสิ่งที่กิฟต์การ์ดบอกก็คือ ช่องของเขาโดน strike ถึง 3 ครั้ง ในความเป็นจริง ถ้าโดนขนาดนี้ ช่องของเขาก็ควรจะถูกลบออกไปจากแพลตฟอร์มอย่างถาวรไปแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้โดนแบบนั้น ทั้งที่เขาโดน strike ถึง 3 ครั้งแล้วก็ตาม strike เป็นการเตือนสำหรับการละเมิดหลักเกณฑ์ชุมชน หรือนโยบายลิขสิทธิ์ของ YouTube ซึ่งนำไปสู่บทลงโทษ เช่น การจำกัดฟีเจอร์ หรือการถูกปิดช่องหากมีการ strike หลายครั้ง จำนวนก็คือถ้าโดนครบ 3 ครั้งภายใน 90 วัน ช่องที่โดนจะถูกลบทันที และจะไม่สามารถสร้างช่องใหม่ได้ และเขาก็ให้อีกเหตุผลหนึ่งว่าอาจเป็นเรื่องของเงินจากโฆษณาที่ปรากฏบนคลิปของเขา เจ้าของโฆษณาอาจไม่ต้องการให้โฆษณาของเขาปรากฏบนช่องที่ทำเรื่องผิดกฎหมาย แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าทำไมเขาโดน strike แบบนี้ ในเมื่อก็มีคนอื่นที่ทำคลิปเดียวกันกับเขาตั้งมากมาย แต่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรที่คล้ายกันเลย และเขายังเสริมอีกว่า เนื้อหาของเขาถูกลบภายใต้นโยบายเกี่ยวกับเนื้อหาที่อันตรายและเป็นภัยต่อสังคม เขาจึงถามกลับว่าแล้วทำไมคลิปที่มีเนื้อหารุนแรงมากกว่าที่เขาทำถึงไม่โดนแบน ทำไมช่องคอนเทนต์ฟาร์มที่ผลิตคลิป AI ไร้คุณภาพ หาแดกกับความไม่รู้ของเด็ก เนื้อหาขยะไร้สมอง เน้นจำนวนมากกว่าคุณภาพ แถมยังมีโฆษณาที่ล่อแหลม ปรากฏให้เห็นแทบจะเป็นเรื่องปกติ แต่ YouTube กลับไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้เลย สุดท้ายเขาสรุปไว้ว่าทั้งหมดก็คงเป็นเรื่องของเงินละมั้ง ทั้งที่คลิปของกิฟต์การ์ดใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์ รายได้จากคลิปของเขาก็ไม่ได้มากมายอะไร ต้องเอาไปแบ่งให้เพลงที่ใช้ ซึ่งนั่นมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ของมันมีลิขสิทธิ์ เขาทำด้วย passion ทั้งนั้น อาจมีบ้างแหละ ที่เขาได้เงินจากโฆษณา แต่ก็คงน้อยนิดมาก อาจจะพอซื้อขนมปังได้สักหนึ่งชิ้นละมั้ง กิฟต์การ์ดเปรียบเทียบไว้ว่า YouTube ทำไมถึงมาสนใจคนอย่างเขา ที่เหมือนกับได้เงินจากอีลอน มัสก์แค่ 20 บัคหรือประมาณ 600 บาท มันเป็นเสี้ยวเล็กน้อยมากๆ จะเรียกว่าเป็นเศษเงินของเขาก็ได้ ปัจจุบันกิฟกลาสยังคงเผยแพร่การเดินทางของเขาอยู่ เพียงแต่ลดการ train hopping ลง เปลี่ยนเป็นการเดินทางด้วยเท้าไปตามรางรถไฟแทน และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผมก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเขาที่อยากจะลองทำ train hopping บ้าง มันจะเป็นการก้าวออกจาก comfort zone ก้าวสำคัญเลยสำหรับเหตุผลของผมในวัย 20 ปี มันคือการออกไปค้นหาตัวเอง ออกไปผจญภัย สัมผัสกับธรรมชาติ และเป็นการลอกเลียนแบบนั่นแหละ และอีกเหตุผลที่มองข้ามไม่ได้คือ เป็นการหนีจากปัญหาและความจริงที่ผมกำลังเผชิญอยู่ สุดท้ายการ train hopping จะเป็นการทำด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการออกจากกรอบของสังคมพื้นฐาน การค้นหาโลก การเยียวยาจิตใจ หรือแม้กระทั่งเพื่อความบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่ทำไปก็เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองในรูปแบบหนึ่ง เพราะงั้นคำถามที่ผมตั้งไว้ว่า Train Hopping เป็นการเดินทางสู่อิสรภาพ หรือเป็นการหนีความจริงกันแน่ สำหรับผมก็สามารถตอบได้ว่าเป็นทั้งสองอย่างสำหรับผมนะ แต่คนอื่นอาจจะมองไม่เหมือนผมนั่นก็เป็นเรื่องปกติ นี่คือมุมมองของผมเพียงส่วนเดียว หลังจากที่คุณได้รู้จักกับการ train hopping คุณมองว่ามันคืออะไรในความคิดของคุณ และคุณได้อะไรจากมัน ลองพิมพ์มาแชร์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบครับ ขอบคุณครับ